ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำเฮ็ดหมอสามอยากลำเสียงใจ ความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตักสุนเก็บหลาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล อาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ผมถึงลง พ่อหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ออกไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำด้วยลำตา บอกว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้ FC ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ ขอเสียงทีมงานคนมักม่วนดังๆเลยจ้า
ขอบคุณทุกแรงขอบคุณทุกเสียงขอบคุณทุกกำลังใจครับ อุ๋งอิ๋งเป็นผู้หอบพี่น้องให้ฟัง หอบฝันมาหลังฮ้านครับ
ร้องกัน หอบเอาความฝัน มา เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ผมถึงงงพ่อหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำด้วยน้ำตา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้ FC ฮักเขา กราบลงจันทร์ลงดาวให้เกียรติสาวผู้หอบฝันมาหลังฮ้าน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกรอยยิ้ม พ่อพ่อแม่แม่ป้าป้านะครับ
หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่งมาส่งให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจผมยืนงง พอหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำ
สวดสวด
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณพี่น้องที่เมตตานะครับ เด็กน้อยวัย 16 17 ปีนะครับ นอนอยู่ข้างคอกงัวมาสมัครกับแม่อยู่หลังฮ้านนะครับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ครับ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ 1 วัน 1 มาแรง 1 ล้านวิวครับ ผลงานเพลงนางฟ้าหน้าฮ้าน